สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของป้าพนุษนะคะ ป้าทำเค้กเองเลยนี่ เค้กปีโป้ สวยไหมจ๊ะทุกคน ป้าก็เลยเอาทำคลิปมาให้ทุกคนดูนะ เนี่ย วันนี้ Happy Birthday ป้าพนุช นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะจ๊ะ ข้าวเหนียว สลัดกินกับยำหมูเด้งนะ เนี่ย ป้าทำยำหมูเด้ง ดีเค้กปีโป้ นมรสจืดค่ะ สวยงามไหมจ๊ะ ทำด้วยใจ นี่เจ้านายก็ไปซื้อกุหลาบมาให้ ไม่ใช่เป็นดอกนะ ไม่หลายดอกเลย <laughs> ของจริงนะเนี่ย ตอนทำป้าก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูเนาะ ก็แค่ แค่อยากให้รู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของป้า วันที่แปดมิถุนายนนะคะ อายุไม่บอก <laughs> อายุมากแล้ว ขออภัย <coughs> โอ้ยสำลักน้ำลาย ป้าถูกใจมากเลย ป้าทำเค้กเอง แต่ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะ ป้าคิดว่าเค้กเนี่ย <coughs> จะออกมาไม่สวย ดูสิ เขาจะออกแบบเด้งๆเลยอ่ะ น่ะ เห็นไหม เนี่ย เด้งมาก ตรงนี้ก็ อืม เด้งมากเลย ป้าป้าก็ไปหาซื้อปิโป้เนาะ กว่าจะได้มา นี่ก็เป็นตะครัวของป้า รกอยู่เลย <laughs> ยังไม่ได้ทำความสะอาด ดูแค่ครึ่งเดียวก่อนเนาะ ครึ่งเดียวก่อน แค่นี้ก่อน <laughs> ตรงนู้นให้ดู ยังไงก็ขอฝากกดติดตามให้ป้าด้วยนะจ๊ะ ป้าจะทำคลิปวิดีโอสั้นๆวันนี้ ทำให้ดูแค่นี้อย่าเพิ่งว่าป้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ